สวัสดีครับชาวมิตซูบิชิไทรทันนะครับผมในรุ่นปี สิบหก จนถึงปี ยี่สิบสาม นะครับอ่าก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นโฉมล่าสุดปี ยี่สิบห้า นี้นะครับ อ่ามาดูวิธีการ อาถอดกล่อง etacs นะครับเป็นการเช็คฟิวส์นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่รู้เลยนะครับ ว่ากล่อง etacs หรือหรือกล่องฟิวส์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับตัวนี้คือกล่องลมฟิวส์นะครับ แล้วก็ กล่อง etacs ก็จะแปะอยู่ข้างหลังอย่างนี้ นะครับผม นะทีนี้จะมาดูวิธีการถอดและตำแหน่งที่มันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเราจะถอดกล่อง etacs นี้ออกมานะครับ แนะนำให้ถอด ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ขั้วลบทิ้งไว้ก่อนเพื่อเป็นการตัดกระแสไฟออกจากรถนะครับ นะ อ่าโอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ มันจะอยู่ฝั่งเก๊ะผู้โดยสารตรงนี้นะครับ ถอดเก๊ะออกมาก่อนนะครับ ถอดเก๊ะผู้ผู้โดยสารมาก่อนนะครับ วิธีการก่อนแล้วก็ถอดก็คืออย่างนี้นะครับ นะ อ่า นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ ตัวนี้ถอดง่ายมาก ตัวนี้นะครับ ที่ด้านบนนี้นะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ นะมองเห็นไหมเอ่ย อันนี้นะครับนิ้วชี้เงี้ยดันเข้าไปอย่างนี้ มันจะหลุดออกมานะครับ นะพอตัวนี้หลุดมาปุ๊บให้ดึงได้เลยครับ ดึงหนึ่งข้างนะครับ แล้วอีกสองอีกข้างหนึ่งก็ออกแล้ว อย่างนี้คือหลุดออกมาแล้วครับ ไม่ได้ยากนะครับ วิธีใส่กลับก็ทำย้อนขั้นตอนเดิมรูนี้รูนี้นะครับ รูนี้ นะครับ เอาไปใส่กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เราถอดมันออกมาแค่นั้นเอง แล้วก็ขานะครับ ขาตัวเนี้ยเนี่ยที่ล็อกมันนะครับใส่เข้าไป เอาเข้าไปใส่ที่ขามันสองฝั่งนะครับ จะมีขามันสองฝั่งนี้ครับ ตัวล็อก อย่างนี้นะครับ ต้องขออภัยมุมกล้องนะครับ นี่คือถ่ายมือเดียวมันก็บางทีกล้องกับมือไม่ตรงกันนะครับ จะล็อกกันอยู่ตรงนี้นะครับ ครับสองฝั่งนะครับ เอาตัวตัวนี้ใส่ก่อนนะครับใส่กลับ ใส่กลับไปก่อน ช่องแรกนะครับ ช่องของไม่ไม่ได้ใส่ช่องแรกนี่ครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรก ครับ อ่ะตรงนี้ พอใส่เสร็จปุ๊บก็เอาขามันใส่ทีละข้างนะครับ ขาล็อกมันเนี่ยใส่กลับไปทีละข้างอ่ะโอเคครับตรงนี้ อ่ะ ผ่านไปครับแกะถอดออกมาเราก็จะเห็นนะครับ นี่กล่องฟิวมันอยู่ตรงนี้นะครับ หน้ากล่องฟิวกล่อง etacs อยู่ด้านหลังกล่องฟิวนี้นะครับ นะ ตัวนี้คือตัวอีกอันหนึ่งนะที่ถอดเก็บออกมาแล้วนะครับ วิธีการถอดเลยก็คืออันดับแรกนะครับ ให้เคลียร์ ให้เคลียร์ฝาครอบตรงนี้ออก ทั้งหมดครับเพื่อมันจะได้ทำงานสะดวกครับเพราะเราจะถอดกล่องตัวนี้มันออกมา ออกมาข้างล่างนะครับ มันจะติดตรงนี้นะครับ วิธีการถอดตัวนี้ก็ไม่ยากครับ ตัวนี้ก็ใช้ไขควงหรืออะไรเป็นแบนๆนะครับ งัดมัน อย่างนี้นะครับ งัดมันเฉยๆอย่างนี้มันก็ออกมาแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับดึงออกมาได้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันใช้มือหมุนได้เลยครับตัวนี้ หมุนลงมาเลย หมุนแล้วก็ดึงออกมา อ่ะออกมาแล้วนะครับเรียบร้อย มีแค่สองตัวนี้นะครับ นะถอดฝาตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามา ถอดตัวนี้นะครับ มันขวางกันอย่างนี้ตัวนี้ก็ถอดไม่ยากนะครับจับดึงเลยนะครับนี่ จับสองมือดึง อันนี้มันดึงบ่อยแล้วมันก็หลวมนะครับถอดออกง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ยางพวกนี้ก็ดึงออกมาเลยทำงานง่ายนะครับ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับทิ้งไว้อย่างนี้เลย ครับส่วนฝาครอบตัวนี้ก็ วิธีการถอดนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวตัวนี้ล็อกอยู่เราแค่ดึงลงมาถอยหลังข้างล่างมาครับ อย่างเงี้ยหลุดแล้วครับ เนี่ย หลุดนะครับอย่าไปฝืนนะครับตัวนี้ถอดได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับมันจะแค่เขี้ยวตัวนี้ครับคล้องอยู่ คล้องกับหมุด เขี้ยวตัวนี้ครับก็จะคล้องอยู่กับหมุดข้างบนนี้ นะครับ มองเห็นไหมเอ้หมุดนี่นี่ นี่อย่างเงี้ยครับมันล็อกเข้าไปเฉยๆ นะครับเกี่ยวกับมันล็อกเข้าไปข้างในเฉยๆมันคล้องอยู่เฉยๆไม่ได้ล็อกอะไรครับคล้องเนี่ยเล่นคล้องเข้าไปเฉยๆ ครับเวลาใส่กลับก็ทำย้อนนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูวิธีการถอดกล่อง etacs กันเลยนะครับมันจะมี ครับน็อตนะครับ สองตัวหัวท้ายครับหนึ่ง ตัวแล้วก็อีกตัวนึงอยู่ข้างล่างนี้นะครับสองตัวตำแหน่งก็คือนี้เลย ที่ถอดออกมานะครับตำแหน่งคือนี่เลยครับ นี่ ข้างบนนี้ตัวหนึ่ง ข้างล่างตัวนี้ตัวหนึ่งครับเบอร์สิบนะครับใช้ ถ้ามีประแจปากใต้ก็ใช้ประแจปากใต้นะครับถ้าไม่มีก็ ใช้ประแจตัวนี้ก็สะดวกสะดวกกว่าพูดถึงนะครับพูดผิดไปเมื่อกี้ถ้ามีประแจ แบบเนี้ยมันก็จะต่อด้ามเข้าไปไขได้ง่ายหน่อยแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ปากปากตายเบอร์สิบนะครับค่อยๆขันก็ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวขันออกมานะครับ ทำให้ดูเลยนะครับดูไปด้วยกันเลย ตัวนี้ไม่ได้ล็อกไว้แน่นนะครับ ไม่ได้กดแน่นเพราะว่าเดี๋ยวแน่นเกินไปกล่องก็จะเสีย เป็นพลาสติกครับแค่เอาแค่ตึงๆมือก็พอแค่นี้ เราขันออกมา บางท่านไม่เคยถอดเลยก็อาจจะหมุนต้องใช้แรงหน่อยนะครับ แต่คันนี้มันถอดบ่อยนะครับมันก็เลย ออกง่ายนะครับบางคันนี่เคยเจอบางคันก็แน่นตึบเลยเพราะไม่เคยถอด ก็แต่ก็ไม่ถึงว่าแน่นมากอะไรนักหนานะครับออกแรงหน่อยนึงก็ออกแล้ว อาจจะไม่ง่ายเหมือนกับที่ดูในคลิปตัวนี้นะครับ อ่านี่คือการถอดน็อตนะครับไขน็อตออกมา ก็ค่อนข้างจะมีสายไฟเยอะมากนะครับตัวนี้เพราะว่า รถตัวนี้ทำระบบเข้าไปค่อนข้าง เยอะครับ อ่าเนี่ยหลังจากถอดอ่าน็อตที่ล็อกกับตัวกล่องฟิว สองอันออกมาแล้วอย่างนี้นะครับไม่ต้องถอดตัวนี้มาแค่ดันมันออกมาเฉยๆนะครับ ดันออกมาเพื่อที่ให้พื้นที่ข้างหลังนะครับอย่างเงี้ย เพื่อให้พื้นที่ข้างหลังมันมีมันมีพื้นที่ที่จะดึงกล่องตัวนี้ถอยออกมาจากข้างหลังได้ ตัวกล่องฟิวตัวนี้เราไม่ได้ถอดออกมาเหมือนอย่างนี้นะครับอันนี้คือถอดออกมาทั้งอันนะครับอันนี้คือเราจะต่อจากกล่อง etacs อย่างเดียวนะครับที่เก็บแปะอยู่ข้างหลังมันเนี่ยนะครับ อ่าดูดีๆนะครับเนี่ยถอดออกมาเพื่อให้เนื้อที่ข้างหลังข้างล่างโล่งเพราะข้างข้างในเนี่ยมันจะเป็นกล่องเกียร์ครับเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายแป๊บนึงนะครับ นะอ่า ข้างในเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นกล่องเกียร์ นะเป็นกล่องเกียร์เวลาเราเอากล่อง etacs ออกมาเนี่ยถ้าเราไม่ถอยตัวนี้ออกมาก่อนนะครับถ้าเราไม่ดึงตัวนี้ถอดเรื่องมาหน้าก่อนมันจะติดจะดึงกล่อง etacs ออกมาไม่ได้นะครับ นะถอยออกมาเนี่ยมันจะมีหน้าที่ให้เอากล่อง etacs ค่อยๆขยับลงมาได้นะครับวิธีการถอดก็คือให้เราเอามือเอื้อมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เอื้อมเข้าไปด้านหลังให้ดูจากครับจะยกตัวอย่างกับตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้มันอยู่อย่างนี้นะครับมันจะได้เห็นภาพนะครับ กล่อง etacs มันจะแปะอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับแล้วมันจะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ตัวล็อกอย่างนี้ให้เราเอามือครับ อ้อมไปด้านหลังนะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงกล่องออกมานะครับ อย่างนี้นะครับนี่มือ เอามือเราเนี่ยครับ ไปด้านหลังมันไปที่หัวมันตรงนี้นะครับ ไปที่หัวมันตรงนี้ตำแหน่งมันตรงนี้นะครับ ถ่ายมือเดียวอาจจะทำให้ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวก็อธิบายจะพยายามอธิบายเข้าใจนะครับตรงนี้เรากดมันนะครับกดแล้วมันจะดึงออกมาได้เลยนะครับ คอยดูนะครับกดมันนะครับผมจะกดจากตัวนี้ให้ดูนะครับ กดมือเดียวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดึงมันถอยหลังออกมานะครับมันเป็นมันเป็น เกลียวล็อกเฉยๆเนี่ยกดกดได้นะครับกด กดอย่างเงี้ยนะครับกดแล้วก็ดึงออกมาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตรงนี้ภาพอาจจะเบลอหน่อยเพราะผมต้องใช้มือ สองมือในการดึงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับหยุดไปก่อนแป๊บหนึ่ง หยุดก่อนนะครับ โอเคมาดูต่อนะครับนี่คือแกะออกมาแล้วอย่างนี้นะครับ นะ เนี่ยกล่องมันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะมีตัว เนี่ยวางเข้าไปในล็อกตรงนี้นะครับวางเข้าไปอย่างนี้ นี่จะลงไปล็อกนี้ครับ จะลงไปอย่างนี้นี่อย่างนี้ลงไปปุ๊บ แล้วก็กดลงไปได้เลยนะกดลงไปเวลาใส่กลับครับก็ทำย้อนค่อยๆสอดขึ้นไปด้านหลังมันแล้วก็ดูให้ดีๆนะครับอย่าให้มีสายไฟเข้าไปขวางทางมัน อย่าให้มีสายไฟต่างๆเข้าไปขวางตรงนี้นะครับ นะ ดูให้ดีๆ นะครับแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี้แล้วกดลงไปดังแป๊กอย่างนี้ครับ นี่เห็นแก๊กเนี้ยคืออยู่แล้วนะครับนี่คือเรียบร้อย นะครับแล้วก็ทำย้อนวิธีเดิมนะครับเอา ล็อกกลับแล้วก็ใส่คืนไม่ได้มีอะไรยากนะครับ มันนะครับ เนี่ยถ้าเราดูขั้นตอนแล้วก็ตั้งใจดูดีๆมันจะรู้ว่าเออมันไม่ได้ยากอะไรเนี่ยครับ เรามือมือเราสามารถสอดเข้าไปได้นะครับข้างหลังนี่ ครับหลังจากหลังจากที่เราผลักมันออกมาให้มี หน้าที่อย่างนี้แล้ว นี่ครับ ผมลองทำให้ดูเลย ถ่ายมือเดียวมันก็อาจจะทำให้ดูเละเทะไปหน่อย เนี่ยนะครับก็แกะเนี้ย แล้วเอามือ เนี่ยนิ้วเห็นนิ้วผมไหมเนี่ยผมก็มาแตะตรงเนี้ยตรงที่ทำให้ดูเมื่อกี้ครับจากด้านนอก เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงออกมา เนี่ยหลุดแล้วครับหลุดแล้วนะหลุดแล้วเราก็ยกขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นไปให้มันพ้นจากล็อกที่เราผมทำดูเมื่อกี้ยังกระหลุดมาข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ เราก็ค่อยดูว่ามันขวางอะไรมีขวางบ้างหรือเปล่า นี่นะ นะครับก็จะได้กล่อง etacs ออกมาแล้ว ตอนแรกมันจะติดกล่องเกียร์ตัวนี้แหละครับนะก็ต้องค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆโยกโยกมันเบาๆเบาๆให้มันหลุดมาครับนี่คือหลุดออกมาอย่างนี้แล้วนะครับคือกล่อง etacs นี่ก็ถอดให้เห็นเลยนะครับเมื่อกี้ว่าจะถ่ายข้างนอกอย่างเดียวแต่ว่ากลัว ไม่เข้าใจกันเนี่ยถอดแล้วก็เราก็จับปลั๊กมันนะครับ อย่างเงี้ยกดไปนี่ต้องทำสองมือครับว่าปลั๊กมันค่อนข้างแน่นพอสมควรเลย นะครับเนี่ยพอมันอยู่ในลักษณะนี้เราถอดปลั๊กออกมานะครับ แล้วเราก็จะได้กล่อง etacs ออกมาเวลาประกอบกลับแล้วก็ใส่คืนนะครับมันจะมีปลั๊กสีขาวปลั๊กสีเทาอย่างนี้ อ่าปลั๊กสองตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับว่าจะเราจะใส่ผิดทางเพราะว่า มันใส่แทนกันไม่ได้ครับมันเป็นบล็อกของใครของมันนะครับไม่สามารถจะเอาสีขาวมาใส่ฝั่งสีเทาได้หรือจะเอาสีเทาฝั่งใส่สีขาวก็ใส่ไม่ได้นะครับใส่ไม่เข้า มันเป็นบล็อกของมันบังคับมาครับของใครของมันไม่เหมือนกันนะครับผม กรณีสำหรับ ท่านที่ต้องการเปลี่ยนของ etacs หรือมีปัญหาของ etacs นะครับก็ดู วิธีการก็ประมาณนี้เวลาประกอบกับก็ทำย้อนกลับไปนะครับผม ส่วนของฟิวต่างๆนะครับเนี่ยพวกฟิวต่างๆอยู่ตำแหน่งไหนก็เห็นกันแล้วนะครับมันก็อยู่ตรงนี้เองนะครับอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่าอยู่ข้างล่างนี่เองอยากอยู่ดูที่ถอดออกมาดีกว่า อ่ะนี่เห็นไหมก็อยู่เนี้ยก็ไปดูในคู่มือได้นะครับว่าตำแหน่งฟิวนะครับคู่มือตาที่ที่ติดรถนะครับ ตำแหน่งฟิวตรงไหนเป็นตัวคุมอะไรอะไรเวลาฟิวขาดเราก็มาดูจากกล่องตัวนี้ครับอยู่ด้านหน้านะครับจริงๆแล้วกรณีถอดกล่อง etacs ส่วนมากก็จะเป็นช่างนะครับที่เขาถอดกันนะครับช่าง นะแต่ถ้าเกิดบางท่านก็อยากรู้อยาก มีการ Diy ระบบไฟอะไรต่างๆก็ ต้องถอดออกมาเหมือนกันบางครั้งก็ต้องถอดออกมาเพราะว่าเราต้องการเพิ่มเพิ่มเพิ่มสายฟงสายไฟเราก็ต้องถอดเพื่อที่จะเอาปลั๊กมันมานะครับปลั๊กมันออกมาเพื่อที่จะ อ่า ใส่สายไฟเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะถ่ายไม่ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยชัดบ้างนะครับบางมุมอาจจะมีเบลอๆมีอาจจะ อ่า ทำให้ดูรำคาญตาไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ่ายมือเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ